วันที่ 2 ตุลาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกาที่ศาลาเหมือนทัพวัดชมนิมิตร ซอยสุขสวัสดิ์ 74 ตำบลบางจาก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ พิธีบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรม แสดงพระธรรมเทศนา ดร.อานนท์ เหมือนทัพ นายกสมาคมยิงปืนพระประแดง ผู้บริหารสนามไดร์ฟกอล์ฟสุขสวัสดิ์ 76 คืนที่ 5 โดยมีนายธัชวิน โกพัตตา กรรมการบริหารพรรคไทย สร้างไทย นำกลุ่มนักการเมืองพรรคต่างๆ ร่วมเป็นเจ้าภาพ สวดอภิธรรม และแสดงพระธรรมเทศนา โดยมีนักการเมืองท้องถิ่นข้าราชการภาครัฐ และเอกชน ผู้บริหารบริษัทห้างร้านต่างๆ พร้อมประชาชน และเพื่อนๆเป็นจำนวนมาก เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลศพดร.อานนท์ เหมือนทัพ ซึ่งจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 ใจเวลา 16 นาฬิกา ณ เมรุวัดชมนิมิตร ซอยสุขสวัสดิ์ 74 ตำบลบางจาก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ จึงขอเรียนเชิญทุกท่านที่สะดวกในเวลาดังกล่าว จึงแจ้งมาให้ทราบ ลูกภรรยาและเพื่อนๆ
ตาปุกลานะปุกลบะ ตุปัจจโย ธัมมนปัจจโย
กราบนิมนต์ครับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุปโรอุปรปติสัจจิงกาขังมรณะเสนาติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องพระคาถาวัตถุซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ 5 ในพระธรรมเทศนาเช่นว่าในพระนิพพานส่วนเรื่องบาลีที่จะได้อธิบายเนื้อหาแห่งพระบาลีนั้นอาตมาภาพไม่ขอพรรณนาความเป็นมาของคัมภีร์คาถาวัตถุนี้ต่อให้สาธุชนทั้งหลายภาพพิจารณา พระธรรมเทศนาต่อกันของลาภสักการะเมื่อบวชแล้วก็จะเข้ามาวัดที่เป็นที่มาเข้ามาแทรกแซงในพระธรรมวินัยอ้างว่านี่แต่
แล้วพนมมือรอไว้ก่อนนะครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับสองสาม สาธุ ร่วมกันถวายเงินกัน
วะสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกัปปนาตุปกาปติ อิจิตังปฏิตังนารายโยสุขีติคายุ ปานาเปหินานาภาวะวินาภาวะเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นกามะตะโกมิเรามีกรรมเป็นของของตน
พุทธังอาภิปูชยา